สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับเฮียหมูกันเช่นเคยนะครับ วันนี้คู่บอลที่เฮียหมูจะนำมาวิเคราะห์นะครับ จะเป็นศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ ประจำวันอังคารที่ เก้า พฤษภาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ คิกออฟเวลาตีสองตามเวลาประเทศไทยเลยนะครับ เรอัลมาดริดนะครับ เปิดรังรับการมาเยือนของแมนซิตี้นะครับ สถิติ ห้า นัดหลังสุดที่เจอกันรวมทุกรายการระหว่างเรอัลมาดริดนะครับ กับแมนซิตี้นะครับ เรอัลมาดริดเอาชนะแมนซิตี้ไปแค่ หนึ่ง เกมนะครับ แล้วก็แพ้ไปถึง สี่ เกมเลยนะครับ ส่วนผลงาน ห้า นัดหลังสุดของเรอัลมาดริดนะครับ ชนะไป สาม แล้วก็แพ้ไป สอง เกมด้วยกันนะครับ ส่วนผลงานในบ้าน ห้า นัดหลังสุดของเรอัลมาดริดนะครับ ชนะไป สี่ เกมนะครับ แล้วก็แพ้ไปอีก หนึ่ง เกมนะครับ ฟอร์มก็ดูดีเอาได้อยู่นะครับ ส่วนผลงานในบ้านของทีมเยือนอย่างแมนซิตี้นะครับ ชนะไปถึง ห้า เกมรวดเลยนะครับ ถือว่าฟอร์มดูดีมากเลยทีเดียวนะครับ ส่วนผลงานนอกบ้าน ห้า นัดหลังสุดของแมนซิตี้นะครับ ชนะไปถึง สี่ เกมเลยนะครับ แล้วก็เสมอไป หนึ่ง เกมนะครับ ยังไม่แพ้เลยนะครับ โอ้ฟอร์มเอาเรื่องนะครับแมนซิตี้ จากการวิเคราะห์ของเฮียหมูนะครับ เกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ รอบรองชนะเลิศนะครับ นัดแรกนะครับ ระหว่างเจ้าถิ่นแชมป์เก่าเรอัลมาดริดนะครับ ผลงาน ห้า เกมหลังสุดนะครับ ชนะไป สาม แล้วก็แพ้ไป สอง นะครับ ล่าสุดเพิ่งจะเอาชนะโอซาซูน่านะครับ ในนัดชิงชนะเลิศ ฟุตบอลโคปาเดนนะครับ สองประตูต่อหนึ่งนะครับ ส่วนทางฝั่งทีมเยือนอย่างแมนซิตี้นะครับ ผลงานยอดเยี่ยมนะครับ ชนะถึง สิบห้า จาก สิบหก เกมหลังสุดรวมทุกรายการนะครับที่ลงสนาม เกมล่าสุดเปิดบ้านชนะลีกในเกมลีกนะครับ สองประตูต่อหนึ่งนะครับ จากเกมล่าสุดของทั้งสองทีมนะครับ ถือเป็นสองทีมเต็งที่มีโอกาสลุ้นแชมป์รายการนี้มากที่สุดนะครับ เรอัลมาดริดแสดงให้เห็นมาตลอดว่าพวกเขามักจะเรียกฟอร์มเก่งของตัวเองออกมาได้เสมอนะครับ เวลาที่ลงเล่นในแชมเปี้ยนลีก โดยในฤดูกาลนี้ทีมราชันชุดขาวนะครับ สามารถเก็บชัยชนะในบ้านในถ้วยนี้ได้ทั้ง หก เกมนะครับ ที่ลงสนามก่อนหน้านี้ ส่วนแมนซิตี้นะครับ ทีมพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่ากำลังทำผลงานได้อย่างแข็งแกร่งนะครับ ตอนนี้ยังมีลุ้นอีกถึง สาม แชมป์นะครับ เชื่อว่านัดนี้ทั้งสองทีมนะครับ เปิดเกมรุกแลกกันสนุกแน่นอนนะครับ ทำให้เกมนี้เชื่อว่าโอกาสที่ทีมเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ไม่น่าถึงกับบุกมาแพ้แน่นอนครับ หรือน่าจะลุ้นได้ถึงเก็บชัยได้นะครับ ก่อนในยกแรกมีความเป็นไปได้สูงกว่า เกมนี้เห็นควรเลือกเชียร์แมนซิตี้นะครับ สำหรับเฮียหมูก็เลือกเชียร์ไปที่แมนซิตี้นะครับ โอเคครับ สำหรับใครที่สนใจเข้ากลุ่มทีเด็ดบอลนะครับ สามารถแอดไลน์ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ก่อนจากไปฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เฮียหมูด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่วิเคราะห์บอลวันนี้กับเฮียหมู สวัสดีครับ